เดินไปเดินมาหิวน้ำนะคะ เลยมาแวะร้านนี้ เขามีมะพร้าวอ่อนขายด้วย น้องแซมชอบน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ สั่งไปหนึ่งลูก คนอื่นไม่มีใครกิน ลูกละ เจ็ดสิบ รูปีค่ะ ประมาณ ยี่สิบแปด บาท ลูกกระจิตหนึ่ง แถมแพงกว่าที่อื่นด้วย ที่เคยกินมาแถวบ้าน หรือว่าที่รัฐอื่นนะคะ ที่เคยไปเที่ยวมาก็จะขายประมาณ สี่สิบห้าสิบ รูปีไม่เกินนี้ แต่ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ ฟาดไปเลย เจ็ดสิบ อร่อยไม่อร่อยดูหน้าคนดื่ม เขาไม่หญิงจะสั่งเป็นน้ำมะนาวโซดานะคะ เขากำลังทำให้อยู่กำลังทุบน้ำแข็งร้านนี้ตั้งอยู่ใน location ที่ดีมาก เป็นหัวมุมของตลาดเลยนะคะ เป็นแยก แล้วก็อยู่มุมตึกเลย เป็นร้านขายผลไม้ อยู่ข้างๆนะคะ เจ้าของเดียวกัน แล้วก็มาเปิดร้านขายน้ำปั่นด้วย เสร็จแล้ว น้ำมะนาวโซดา เนี่ยมีชิมก่อนอีกถ้าเปรี้ยว แก้วนี้ สี่สิบ รูปีนะคะ คือประมาณ สิบหก บาท มันจะซ่าๆเพราะโซดา น้องแซมกินไม่หมดอีกน้ำผลไม้คั้นสดแบบธรรมดาก็มีนะคะ จะสั่งน้ำอะไรก็บอกเขาได้เลย แม้กระทั่งร้านผลไม้ที่อยู่ข้างๆนะ ถ้าเราจะเอาผลไม้ร้านข้างๆก็สั่งเขาได้ใส่เกลือ น้ำผลไม้สดของอินเดียนะคะ จะปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียว ไม่น้ำตาล นี่ค่ะร้านผลไม้ที่ว่าข้างๆ เจ้าของเดียวกัน เพราะเขาบอกให้เรามาจ่ายตังค์ร้านนี้ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ